เมื่อนั่นก็เมื่อสันวันดีบาทนี่มีงานมีเหล้ามียาปลาเปี้ยงหลายดันละไปพ่อกันอยู่น้ำงานเนาะลูกพี่กับลูกน้องพ่อใหญ่หาบกับพ่อใหญ่ปุหน้าแหลมเล่นบางยิ่งกันแหลมเฮาบ่นะบอกลูกน้องมึงเป็นทหารเขมรเด้อกูเป็นลูกพี่มึงท่านกูปลดประจำการแล้วท่านมาแล้วก็บอกลูกน้องไปนั่งอยู่ในโลไก่บ่ดิแสดงคือคือนี่บอกว่า เอายังไงวะ กูอดข้าวก็จะตายแล้วนะเนี่ยพะนะไม่ไหวแล้วไอ้วุ่นวายพะนะลูกพี่วันซื้อไอ้วุ่นวายข้าวก็ไม่ได้กินเหล้าก็ไม่ได้แดกพะนะทำไมมึงไม่ดูแลกูบ้างเลยมาขังกูไว้ในบังเกอร์ได้เหรอฮะพะนะ เหล้าก็ไม่ได้แดกพะนะว่าไปแล้วบาดนี่คือครับเพิ่นเมาเราพร้อมน่ะนะเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วพะนะกูจะออกไปแล้วเนี่ยพะนะกลับไปหาลูกพี่กูพะพูดมาแล้วกูโสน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 พะนะพูดอ่ะเอฟเฟกต์เพิ่นก็เฮ็ดไว้เด้ห้างลูกพี่เพิ่นก็ยังได้ปืนห้างทั้งไหนเราก็ทำทางยิ่งแป้งแป้งอยู่ จัวเออเอ้กูไม่กลัวหรอกเสียงปืนเสียงอะไรกูไม่สนใจแล้วกูโสตายแล้วรู้ไหมเนี่ยพะนะ ลูกพี่กูตายไปหนึ่งคนแล้วพี่สมคุกกูตายแล้วกูต้องสู้พะนะคนว่ากูไม่ยอมพะนะจักไปได้สุดทหารเขมรมาทางไหนดอกมาใส่ โอ้มันก็คือแต่ว่านาแหลมมาสั่นพญาว่าเจ้าได้มาเนี่ยคือเรายางกันทั้งคนละทักป้าไว้บนละท่านพญาบอกเนาะเออ ยางมาได้บาด ค้างป้าไว้นั่นละขึ้นแล้วกันได้ยินเสียงปืนกูลบเลยเด้อแหลมพะนะบอกกันนะ ลบทำไมท่าน ไม่บักข้านี่ลบลบท่านยิงอีกแล้วบาดเนี่ย วะ ไอ้ห่าเนี่ยกูว่ามันเมาเหล้าแน่นอนแล้วเนี่ยมาแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้วท่านเออยังสั้นละท่าน เฮ้ยโอ้เอาจริงเนี่ยว่าพะนะโถ่เอ้ยพะนะ ทั้งลูกพี่เฮิร์นบอกเออมันเข้าไปป้าป้าไว้ดาราดาแล้วพะนั่น กูทิมระเบิดเนี่ยบาดเนี่ยว่าท่าน อ้าโอ้ยลูกพี่อาจารย์เพิ่นมาหาลูกพี่เพิ่นนะ สี่สิบ สี่สิบลูกพี่สี่สิบ ฮะ สี่สิบโอ้ย จำลูกน้องไม่ได้แล้วไงลูกพี่ฮะจำผมไม่ได้เหรอ อันนี้หน้าหน้าแหลมนะเนี่ยพะนะผมว่าผมไงลูกพี่จำไม่ได้เหรอโถ่ยจะจะมาจำกันไม่ได้วะเพิ่นถือทหารไทยยิงเพิ่นเริ่มหนีมาหาลูกพี่ระเบิดนะแหลมมัน ขนาดเอาปากว่ายังหลบอยู่ เล่นกันบักโดนเตือปูเด้จนว่าเปลี่ยนฉากเปลี่ยนบทแล้วบาดเอาสากไม่เฮ้าบาดเนี่ยท่านกูสิถามมึงอยู่คอคุ้ยได้ละเด้อพะนะ มึงมาหากูเลยสัตว์เซ่พระได้จอนมาพะนะเพิ่นบอกกันนะมาแล้วก็นั่งถ่าอยู่หันแล้วนนเติมลูกน้องอามานะเออลูกพี่ ลูกพี่ฮะไอ้ห่า กูนึกว่าจะไม่มาแล้วเล่ากูสวงแล้วเนี่ยลูกพี่ไอ้สมคุกมันตายแล้วนะพะนะฮะ มันตายอยู่ไหนมันมันตายอยู่ชายแดนลูกพี่ไม่เอาศพมันมาด้วยล่ะไม่ได้อืมทำไมวะเอ๊ะอันนี้เกิบใครเนี่ยฮะเกิบไปสมคุกเหรอฮะใช่ครับลูกพี่ เฮ้ยกูจำได้ในเกิบคู่นี้น่ะมันลักของกูไปเนี่ยฮะ เออผมเอาศพมันมาไม่ได้เอามาแต่เกิบฮะเอามาแต่เกิบนี่น่ะ มึงเอามาทำไมมึงมาอ่อยไฟเหรอโอ้ยเอามาเป็นหลักฐานลูกพี่ว่ามันดับแนวแล้ว เดี๋ยวลูกพี่ไม่เชื่อเออก็ว่ากันไปแล้วบ่าดิต่างคนต่างเมาแล้วมึงจะให้กูทำไงล้างแค้นโอ้โหล้างแค้นเลยเหรอว่าไปแล้วบาดเดาซุ่มไปตามใจมึงกันแล้วกันตามใจมึงจัดการมันเลยฮะ ฮะตามสบายฮะฮะเอาเลยเอาเลยมึงลุยเลยมึงลุยเลยมึงไม่ต้องห่วงกูกูเกษียณแล้วกูไม่ยุ่งแล้วกูไม่มีอะไรแล้วนะว้ยกูมีแต่ปืนฮะให้ผมไหมลูกพี่ฮะให้ผมเถอะเฮ้ยปืนบอกนี้มันยันมากเลยนะเอาเหรอเฮ้ยเอาสิลูกพี่ฮะมึงเอาจริงๆเหรอ ปืนกูมันมันของแท้แล้วเนี่ย แม่ทัพให้กูเป็นรางวัลมานะเนี่ยโอ้ทำไมมันเป็นขี้เมี่ยงยังปลายมันลูกพี่เฮ้ยเขาเอากกมันเยียงไว้ไม่เอาไปตกลงมึงจะเอาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอาก็เอาลูกพี่ดีกว่าปืนจับยิงไม่ได้นั่นไปนั่นมานั่นจบหลายบาทจนว่าลูกพี่ส่วงเรากูส่วงเราแล้วละเว้ยเฮ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวเอาไปอีกขวดหนึ่งก็ได้ลูกพี่เดี๋ยวลูกน้องจัดให้นะสบายสบายเดี๋ยวให้ผมไปจัดการในพวกทหารไทยก่อนนะผมแค้นแทนไอ้สมคุกจริงๆเลยเนี่ยพนะ ให้ผมล้างแค้นเถอะลูกพี่ผมคันแค้วอ่ะ คันแก้วคือคักบาทนี่เท่าหน้าแล้วฮะพนะไปไปไปเบิ่งไปหาเป๊กอีกก่อนตอนนี้ฟิวมึงกำลังมากำลังคือว่ะพนะกูได้ส่วงแล้วไปไปเอามาให้กูด้วยนะผู้ลูกน้องไปเที่ยงหน้าข้าวเดียวลูกพี่กันนั่งถ่ายอยู่กองไฟนั่นละโดนเติบกันมาบาดเนี่ยห้องกากากมาบาดเฮ้ย ลูกพี่ฮะ เฮ้ยบังลันกูดิดิอ้าวเหรอ ไอ้หากูว่าจะหากบมาหมกใส่ปีกล้วยอยู่นี่ที่มึงเอาไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ยไม่รู้แล้วไอ้ห่ามึงต้องคุยกับกูก่อนเลยวะอ้าวก็ไม่รู้แล้วผมไม่มีอาวุธไว้ลูกพี่อ้าว มึงไม่เอาเหรอ เนี่ย เห็นมันแมงแมงมันยังจะมองข้ามนะว้อยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย กูว่ามึงเอาบั้งลันกูมาคืนอ่าแล้วเอาปืนนี้ไป เออมึงคิดว่ามันธรรมดาซะเมื่อไหร่นะเนี่ยโหโหกูพกมาจนแก่จนเฒ่าแล้วนะเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ดีๆบาดจักเสียงปืนมันจะใส่บาดดิเฮ้ยโอ้ยหลบไว้ตัวใครตัวมันละว้ย